สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแม่พลอยจากคอลัมน์เดลินิวส์ชวนชิมนะคะพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะแม่พลอยค่ะ มาฝึกลวกค่ะลวกเส้นปลานะคะที่ร้านลูกชิ้นปลานายโจ ย่านสี่แยกสะพานควายตรงฝั่งประดิพัทธ์นะคะซึ่งเป็นร้านที่อยู่ในคูหาเล็กๆหาง่ายค่ะไม่ต้องบอกพิกัดอะไรเยอะนะคะแต่ว่าแค่แม่พลอยฝึกลวกเส้นแม่พลอยถือว่ามันมีความยากมากทีนี้เราต้องลองไปถามข้อมูลของร้านแล้วก็วิธีการจากพี่เพ็ญนะคะพี่เพ็ญนภาค่ะเจ้าของร้านตัวจริงซึ่งนั่งรอเราอยู่ข้างในตามแม่พลอยมาเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะแม่พลอยได้นั่งอยู่กับพี่เพ็ญนะคะพี่เพ็ญนภาค่ะซึ่งเป็นเจ้าของร้านลูกชิ้นปลานายโจนะคะทีนี้เนี่ยแม่พลอยเนี่ยเห็นว่านักชิมน่ะมาเยอะทีเดียวมาแบบไม่ขาดสายนะคะพี่เพ็ญ
ใช่ค่ะ
อยากจะทราบถึงกว่าจะมาเป็นร้านนี้ค่ะพี่เพ็ญค่ะ
อ๋อจุดเริ่มต้นของการทำลูกชิ้นปลาในโจนะคะก็เกิดจากว่า
ค่ะ
จริงๆแล้ว แฟนพี่อะจบที่อเมริกาจบด้าน graphic design แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาประมาณ16ปีแล้วก็มีความคิดว่าอยากจะเอาลูกชิ้นปลาไปขายที่อเมริกาให้กับตลาดเวียดนามหรือตลาดคนจีนที่จะได้ทานของอร่อยๆที่นั่นนะคะ
ค่ะ
แต่พอมาวันหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าไหนๆเราก่อนที่จะไปลงมือทำที่อเมริกาก็ลองมาเปิดร้านดูพอเปิดแล้วมันเหมือนกับแบบว่ามีจุด เขาเรียกว่าอะไรอะจุดเปลี่ยนของชีวิตอะทำให้เราต้องอยู่ที่เมืองไทยตลอดนะทุกวันนี้ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วทำไมต้องเป็นเส้นปลาแล้วจุดเริ่มต้นของเส้นปลาที่ร้านเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
จุดเริ่มต้นของเส้นปลาก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้คนที่ไม่อยากทานแป้งใช่ไหมคะจะได้แบบว่า ก็คิดวิธีที่จะทำให้เป็นเส้นออกมาแทนเส้นเป็นเส้นบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ที่มีแป้งเพื่อที่จะได้ลดความอ้วนไปในตัวค่ะเพราะว่าที่นี่ใช้ปลาเกรด A
อืม
เป็นปลาที่ จากทะเลเลยค่ะเป็นเราเอามาทำเป็นเส้นปลาค่ะ
ค่ะมีสายพันธุ์ของปลาไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะเป็นปลาอะไรคะพี่เคน
ที่ร้านจะใช้ปลาหางเหลืองกับปลาไซตอเป็นหลักเลยค่ะที่จะทำวัตถุดิบคือลูกชิ้นปลาที่มีอยู่ในร้านนะคะ
อืมค่ะ ส่วน จริงๆที่พี่เพนบอกว่าต้องเลือกสายพันธุ์ทั้งสองอันเนี้ยเป็นเพราะอะไรคะเพราะว่าปลาสองสายพันธุ์นี้มันมีความพิเศษยังไง
คือเราจะใช้สองชนิดนี้เพราะว่าปลาหางเหลืองมันจะมีความหอมในตัวของมันนะคะมีความหอมความละเอียดอยู่ในตัวของมันในการมาทำลูกชิ้นหรือทำว่าพวก ที่อยู่ในที่ผลิตภัณฑ์ในร้านนะคะแต่ถ้าสมมุติเป็นปลาไซตอมันก็มาช่วยในความเหนียวทำให้แบบว่าเวลาตีออกมาหรืออะไรออกมาแล้วมันจะมีความผสมกลมกลืนกันไปในนั้นนะคะแล้วทำให้รสชาติของลูกชิ้นที่นี่จะหอมหวานไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าแต่ละวันเนี่ยด้วยความที่นักชิมมาเยอะ ทราบมาว่าเส้นปลาของที่เนี่ยคือผลิตเอง
ผลิตเองทำเองทุกชนิดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วมันมีเคล็ดลับในการผลิตยังไงคะแต่ละวัน
ก็ต้องวางแผนให้แบบว่าจะทำวันนี้จะทำเส้นปลานะอะไรนะเพราะว่าทุกวันนี้เรียกว่า <laughs> ก็ของทำแทบไม่ทันนะคะช่วงนี้
อ๋อทำแทบไม่ทันนะคะพี่เพนคะสำหรับ เมนูแนะนำนะคะที่เป็นเมนู signature เมนูยอดนิยมจริงๆอันดับหนึ่งของร้านเนี่ย คืออะไร
ก็จะเป็นเย็นตาโฟต้มยำค่ะ
ค่ะ
คือสูตรเด็ดของทางร้านเราทำซอสเย็นตาโฟเองซอสเย็นตาโฟนี่ก็เกิด
อืม
วิธีทำก็คือใช้ซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้วก็มาทำเป็นสูตรเด็ดของทางร้านที่จะมาทำให้เป็นต้มยำโดยทางร้านจะไม่ใส่ถั่วลิสงจะเป็นสูตรเด็ดจริงๆค่ะ
สูตรเด็ดจริงๆคือเรียกได้ว่าสูตรเด็ดก็มีทั้งเส้นปลา
ใช่ค่ะ
น้ำซอสที่ทำเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่นับรวมกับพวกลูกชิ้นปลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าทุกอย่างเนี่ย ก็จะต้องทำเองแล้วทำไมถึงจะต้องไปเจาะจงว่าฉันจะต้องทำเองทุกอย่างตั้งแต่เส้นปลาลูกชิ้นซอสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราทำแล้วเรา ทำให้ลูกค้าประทับใจหรือติดใจและได้ทานของที่มีคุณภาพจากทางร้านจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เอาว่ากันไปแล้วเมนูนี้เสร็จสิ้นแล้วเมนูอันดับที่สองที่ยอดนิยมจริง
จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะสูตรเด็ดทางร้านก็คือว่าถั่วลิสงเราจะคั่วเองแล้วก็พริกป่นเราก็จะทำเองแล้วก็น้ำต้มยำน้ำมะนาวใช่ไหมคะเราก็จะใช้มะนาว100%ค่ะ
ๆค่ะซึ่ง
ที่จะทำต้มยำ
ตัวเส้นนี่นักชิมสามารถเลือกได้ใช่ไหมคะว่าจะเอาเส้นอะไร
ได้ค่ะอยู่ที่ลูกค้าจะทานเส้นอะไรทางร้านเรามีหลายเส้นให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเมนูที่สามนะคะพี่เพน
เป็นผู้ที่ชอบทานน้ำใสทานแบบ เพราะว่าทางร้านเรามีสูตรเด็ดตรงที่ว่าน้ำซุปเราใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะ ทำลูกชิ้นปลาเสร็จตั้งแต่ 10 โมงของวันนี้แล้วเราก็จะตุ๋นข้ามคืนไปขายอีกทีคือ 8 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าน้ำซุปของพี่เพนนี่ก็จะกลมกล่อม
เรียกว่าเป็น สูตรเด็ดของทางร้านจริงๆค่ะที่แบบว่าเราต้องตุ๋นกันถึงข้ามคืนค่ะ
อืมค่ะ ค่ะสำหรับเมนูนี้มันจะเป็นเมนูสำหรับคนที่ไม่ชอบซอสที่เผ็ดเข้มข้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหรือไม่ชอบอะไรที่รสจัดอะค่ะจะเป็นแบบว่า
อืม
คนจีนเขาก็จะเรียกว่าเชงเชงแบบว่าในน้ำซุปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วหมดเรียกว่า main course แล้วล่ะทีนี้เรามาดูเมนูทานเล่นนะคะพี่เพน คือแม่พลอยเข้ามาเนี่ยโฟกัสเลยค่ะ เขาเรียกว่าเกี๊ยวกุ้งกระเทียม
ค่ะที่นี่ก็จะเป็นเมนูทานเล่นใช่ไหมคะก็จะมีเกี๊ยวกุ้งกระเทียมที่แบบว่าสั่งมาทานช่วงที่รอก๋วยเตี๋ยวยังไม่มาค่ะแล้วก็จะมีรวมลวกซึ่งรวมลวกในจานก็จะมีหลายชนิดค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์ที่เราทำจากร้านเราเลยก็มีเป็นลูกชิ้นปลากลมมีลูกชิ้นกุ้ง
ค่ะ
มีปลาเส้นทอดปลาเส้นสาหร่ายเป็นลักบี้ซึ่งเป็นรวมมาอยู่ในหนึ่งจานค่ะ
อืม ค่ะจิ้มทานกับซอสซึ่งทำเองเช่นกันน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มทางร้านจะเป็นสูตรเด็ดมากเพราะว่าทางร้านจะใช้มะนาวสดๆเป็นลูกๆมาบีบต่อวันเลยที่ทำน้ำจิ้มค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะแล้วก็มาถึงตัวเส้นปลา
เป็นเขาจะเรียกว่าปลาเส้นทอดค่ะหรือว่าภาษาจีนก็จะเรียกว่าหือกล้วยอะค่ะที่เอามาทานกับน้ำจิ้มค่ะทานเล่นๆค่ะ
ปลาเส้นทอด ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ นอกจากจะมีพวกเส้นปลาอะไรแล้วเนี่ยคือ ลูกค้าชอบสั่งเมนูไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ส่วนมากจะเป็นเย็นตาโฟค่ะที่ลูกค้าจะติดใจทางร้านเพราะว่า บางคนทางร้านเราก็จะมีตรงที่ว่ามีทั้งเผ็ดและไม่เผ็ดค่ะเพราะว่าเป็นสูตรเด็ดของทางร้านก็คือน้ำซอสเย็นตาโฟเวลามันเอามาใส่ในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่เราตุ๋นข้ามคืนมันก็จะทำให้อร่อยค่ะ
ค่ะ อืม อืมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ถือได้ว่าแบบ เป็นเมนูเด่นติดดาวของร้านทีเดียวนะคะแต่เอ๊ะตั้งแต่เดินเข้ามาที่ร้านเมื่อกี้ค่ะเห็นเหลือบๆเห็นเหมือนจะมีเขาเรียกว่าน้ำพริกเผาด้วยไหมคะพี่เพน
ใช่ค่ะน้ำพริกเผาทางร้านทางของเราก็เอาไว้ใส่สำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำคนที่ชอบทานรสจัดหรือว่า
ค่ะ อืม
อยากจะให้ เข้มข้นขึ้นก็จะใส่น้ำพริกเผาของทางร้านเข้าไปด้วยค่ะแล้วทางร้านเราก็ยังมีจำหน่ายเป็นขวดด้วยนะคะซึ่งเอาไปทำเป็นกับข้าวไปผัดไป
ค่ะ อ๋อ
ผัดไปแกงไปต้มยำได้เลยค่ะ
ค่ะเป็นสินค้าของที่ร้านใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สะดุดตาอีกอันหนึ่งนี่ค่ะขอโทษนะคะพี่เพนคำว่าเนี่ยค่ะ อร่อยเกิน100%
อันนี้เป็นความคิดของแฟนพี่ที่มีความอยากจะให้อะไรที่เป็นจุดเด่นนะคะก็เลยต้องบอกว่าอร่อยเกิน100%ขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ อะไรที่ทำให้เกิด เหมือนกับเป็นคำพูดที่ขึ้นมาคือความมั่นใจในการ ทำอาหารหรือปรุงรสตั้งแต่วัตถุดิบอะคะพี่เพน
ความมั่นใจก็อาจจะเกิดจากว่าของในร้านเราทำเองใช่ไหมคะเวลาเราพูดไปเราก็จะมีความมั่นใจเกินร้อยเกินร้อย
อืม ค่ะ
ว่าของเราไม่มีแป้งผสมอยู่ใน เครื่องลูกชิ้นปลาที่เราทำแล้วก็เราก็ทำ
ค่ะ
สดๆทุกวันค่ะ
อืมสดๆทุกวันเคยเห็นแบบเวลาที่ลูกค้าเข้ามาแบบหลากหลายอย่างเงี้ยอยากจะทราบว่าร้านเนี่ยเปิดปิดกี่โมงสำหรับคนที่เขาอยากมาทานนะคะ
สำหรับวันจันทร์นี่เราจะมีพิเศษตรงที่ว่าเปิด8โมงเช้าปิด3ทุ่มนะคะเพราะว่าข้างนอกเขาไม่ขายเราก็จะเปิดวันจันทร์เนี่ยยาวนิดนึงแต่ถ้าเป็นวันอังคารเราจะเปิด8โมงแล้วปิด4โมงเย็นค่ะ
อืมยาวนาน ค่ะ อ๋อไม่มีหยุดเหรอคะพี่เพน มีหยุดไหมคะ
ไม่มี ส่วนมากที่เราเคยวางแผนไว้คือเมื่อก่อนนี่เราจะหยุดพุธเว้นพุธ
อืม
ค่ะแต่ช่วงนี้ก็อาจจะต้องเปิดไปก่อนค่ะเพราะว่ามันใกล้จะสงกรานต์อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ พิกัดตรงนี้เรียกว่า
จากสี่แยกสะพานควายใช่ไหมคะให้มาเส้นทางปฏิพัฒน์อะค่ะมุ่งหน้ามาเส้นทางปฏิพัฒน์ร้านเราจะเป็นห้องแถวที่ติดกับเซเว่นอยู่แถวปากซอยปฏิพัฒน์20ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ พี่เพนเดี๋ยวย้อนกลับมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับ นอกจากจะเป็นเมนูจานเส้นแล้วเนี่ยเครื่องดื่มเนี่ยมีอะไรที่เด่นๆไหมคะของร้านนี้
เครื่องดื่มเหรอคะทางร้านก็จะเป็นน้ำที่เราต้มเองค่ะ
โอ้ต้มเอง
อาจจะใช่ค่ะทำเองหมดก็มีทั้งน้ำเก๊กฮวยน้ำโอเลี้ยงน้ำชาดำเย็นที่ทางร้านเราเหมือนกับแบบว่าทุกอย่างต้องทำเองแล้วมีความมั่นใจอะที่จะ
ค่ะ
พูดกับลูกค้าได้เต็มปากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่เพนนภานะคะเจ้าของร้านลูกชิ้นปลานายโจนะคะที่ให้เกียรติพวกเรามานั่งทั้งพูดคุยเรื่องข้อมูลแล้วก็มีการเสิร์ฟเมนูเด่นให้เราได้ลิ้มชิมรสนะคะ ก็สุดสัปดาห์นี้ใครอยากจะลิ้มชิมรส เมนูเด่นของร้านนี้ก็แวะมาชิมได้ในวันเวลาที่พี่เพนบอกไว้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะแม่พลอย ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ